หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โห ทุกคนเกิดเรื่องแล้วตอนนี้เด็กๆสลบพี่ดีพี่ดี พี่ดีเฮ้ยทุกคนพี่ดีไม่ยอมตื่นนะพี่ดี ขุนเขา ขุนเขา
คน
ขุนเขา พี่ดีแย่แล้วตอนนี้อ่ะ พี่ดีกับน้องๆอ่ะ ติดอยู่ที่เกาะอีกแล้ว
ติดอยู่ในเกาะร้างที่มีคนอยู่เต็มไปหมดเลยตรงนี้
ใช่แล้วเราติดอยู่ที่เกาะสวนสยามป๊าป๊ารู้จักไหม
ฮะเกาะสวนสยาม
ใช่
อุ้ยทำไมคนติดเกาะเยอะจังเลย
นั่นน่ะสิเขาบอกว่าถ้าเราอยากออกไปที่นี่
มามีอันอันนี้ที่ไหนอ่ะ
เรา เกาะสวนสยาม
สุดเกาะสวนสยามไงขุนเขา
เขาบอกว่าถ้าเราอยากออกไปที่นี่เราต้องตามหาลาบูบู
ลาบูบูอีกแล้ว
ใช่ให้เจอทั้งหมดสี่ตัว
โอ้พี่ดีหายากไหมสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่พี่ดีเอาไปหนึ่งตัวป๊าป๊าหนึ่งตัวขุนเขาน้องไนล์คนละหนึ่งตัว
โอเคป๊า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 เห็นคนเยอะๆอย่างนี้ไหม
ไป เห็น
เขาหาไม่เจอเขาเลยออกจากที่นี่ไม่ได้
ทำไมเขา อย่าบอกนะว่าที่เขามุดมุดงมงมอยู่นั่นน่ะ
ตามหาลาบูบู
เขาหาลาบูบู
ใช่แล้วป๊าป๊าเอาไงดีเราเราจะเริ่มตามหาตรงไหนก่อน
โอ้
สไลเดอร์
สไลเดอร์เหรอ ไป
ตรงนี้คนหาเยอะแล้วอ่ะเราไม่เจอหรอก สงสัยว่าตรงนี้ไม่มีถ้ามีมันต้องเจอแล้ว เราต้องไปดูตรงนู้น
หรือว่าลองสไลเดอร์ตรงนี้ดูไหมสไลเดอร์เด็กดูก่อนไหมอ่ะ
เออลองลองไปดูลองไป
พี่ดีลองสไลเดอร์ดูก่อนเผื่อจะเจอ
ไล่ไล่ไล่สไลเดอร์ไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วไป พี่ดี มาเลย โอ้โห มาเลยขุนเขา โอ้โห พี่ดีพี่ดีเจอไหมเจอลาบูบูไหม
ไม่อ่ะ
ไม่เจอป๊าป๊าปะถ้างั้นเราต้องไปที่อื่นแล้วแหละ
ตรงนู้นป้าเห็นมีสไลเดอร์ใหญ่อยู่เราไปดูตรงสไลเดอร์ใหญ่ตรงนู้น
ไปสไลเดอร์อื่น ยาบูบูแล้ว
ปะ เราไปดูตรงสไลเดอร์ใหญ่ขุนเขา
ตอนนี้หนูเห็นยาบูบูแล้วแต่ว่า ตัวเดียว
เหรอไปเลยขุนเขาตอนนี้น้องไนล์ว่ายน้ำใหญ่เลยทุกคนเรามาตามหาลาบูบูนะ สระที่นี่อ่ะกว้างมากเลย น้องไนล์เจอหรือยัง เจอหรือยังน้องไนล์ ยังไม่เจอเลยครับทุกคนเฮ้ยน้องไนล์ เราว่ายน้ำไปหาน้องขุนเขาดีไหมน้องขุนเขาอาจจะเจอลาบูบูแล้วก็ได้น้องไนล์ น้องไนล์เจอแล้วเหรอ
ยังครับ
ยังเหรอ ยังไม่เจอเหรอ ขุนเขา ขุนเขาเจอยัง
เจอแล้ว
ขุนเขาก็ยังไม่เจอนะทุกคน
เจอแล้ว
เฮ้ย นี่ไง มามีเจอแล้ว
ไม่รู้เจอตอน
ไหนขุนเขาเจออะไร อุ้ยขุนเขา ขุนเขาเจอตัวลาบูบูแล้วทุกคนนี่ไง เอ้ย ใช่ลาบูบูด้วย ตอนนี้ขุนเขาว่าเจอลาบูบูไปหนึ่งตัว ขุนเขาเจออะไร
ยังไม่เจอ
อุ้ยมามีเห็นอะไรแวบๆอ่ะทุกคน เฮ้ย ลาบูบูจริงด้วย ลาบูบูติดไปในซอกตึกได้ยังไงเนี่ย
พี่นายดำน้ำนานมาก
ดูสิ
หนูอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเราต้องช่วยลาบูบูออกมาคุณ อึ๊บอึ๊บ โอ้โห ช่วยลาบูบูออกมาได้แล้ว ตอนนี้ป๊าป๊าเราเจอลาบูบูสองตัวแล้ว
เฮ้ยพี่ดีเหลือเรานี่นาเรายังหาไม่เจอเลยพี่ดี
มามี มามีหนูว่ามามีเจ็บ
พี่ดี
เอาแขนหาย
มันมีแสง
มันมีแสงด้วยเหรอ
แต่มันหาย
อ๋อ มันสว่างไง มันเลยไม่เห็นใช่ไหมป่ะป๊าป๊าถ้าอย่างนั้นน่ะ เรารีบไปตามหาอีกสองตัวที่เหลือดีกว่า เราจะได้รีบออกจากเกาะลาบูบูตัวนี้สักที พี่ดี โซนนี้อ่ะ จะมีลาบูบูหรือเปล่า เฮ้ย มีหรือเปล่า
น่าจะมีนะ เฮ้ยมามีอะไรนั่นน่ะ
อะไรเหรอพี่ดี
ลาบีบี้
เฮ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย
ลาบีบี้ของแท้
โอ้ยทุกคน นี่มันลาบูบูจริงด้วย พี่ดี
ของแท้
พี่ดีเจอเป็นตัวที่สามแล้วนะเนี่ย
ฮะ
แสดงว่าเหลืออีกหนึ่งตัว
เรียบร้อยตัวสุดท้าย
เดี๋ยวเราจะไปตามหากันว่า อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหน และเราก็จะออกจากเกาะสวนสยามนี้ได้แล้ว
ไปกันเลย
เป็นไงบ้างป๊าป๊า เป็นไงบ้าง
เร็วมาก
เจอลาบูบูไหม
ไม่เจอเลย เจอก้อนอะไรไม่รู้
โอ้โห โอ้โหคุณเขา พี่ดีอยู่ไหนอะน้องไนล์ขุนเขาพี่ดีอยู่ไหน
จะเรียกสีส้มอันต่อไป
เอ้า พี่ดีอยู่ไหน
อันต่อไปจะเรียกนั่นสีส้ม
ไหนพี่ดีอยู่ไหน โอ้โห พี่ดี พี่ดี พี่ดีเจอลาบูบูไหมเมื่อกี้ลงสไลเดอร์ยักษ์มาเนี่ย เจอไหม
นี่มัมมี่เมื่อกี้หนูเพิ่งลงมาจากสไลเดอร์หนูเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ อุ้ย พี่หนูดีเจอลาบูบูแล้วทุกคน ดูสิ นี่มันเป็นตัวสุดท้ายที่เราเจอเลยใช่ไหมพี่ดี
ใช่
และเราก็ออกจากที่นี่ได้แล้ว ใช่ไหม
เย้
ใช่แล้ว เย้ ตอนนี้เราก็ออกจาก เกาะลาบูบูที่สวนสยามได้แล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ เราก็ขอตัวลาแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีแล้วก็ช่องขุนเขาทีวีตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อว่าอย่าลืมกันมาเยอะกันพอเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ